e-manage เวอร์ชันใหม่นี้ เป็นการพัฒนาระบบด้วยแนวคิดที่ต้องการทำให้เว็บไซต์ สามารถแสดงผลได้อย่างเหมาะสมบนอุปกรณ์ที่แตกต่างกัน อีกทั้งข้อมูลต่างๆ จะถูกจัดวางเป็นบล็อกเรียงลงมาให้อ่านง่ายโดยไม่ต้องขยาย และมีขนาดตัวอักษรที่เหมาะสมเท่าขนาดหน้าจอ ทำให้ดูข้อมูลได้สะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังได้มีการพัฒนาระบบให้เปลี่ยนจากเดิม จากที่เคยเป็นการบันทึกข้อมูล และออกรายงานเพื่อตอบสนองการประกันคุณภาพเพียงอย่างเดียว e-manage เวอร์ชันใหม่นี้ยังได้มีการบูรณาการข้อมูลจากระบบต่างๆ เข้าด้วยกัน อาทิเช่น งบประมาณการเงิน แผน โครงการ นักศึกษาและบุคลากร โดยนำข้อมูลที่ได้มาเชื่อมโยง วิเคราะห์ และประมวลผลออกมาเป็นภาพรวมขององค์กรที่ครอบคลุมทุกมิติ เพื่อให้ง่ายในการนำไปใช้บริหารงานมหาวิทยาลัยต่อไป